โปรแกรมจิต ยี่สิบเอ็ด ประโยคที่ทรงพลัง ฟังทุกวัน เพื่อตอกย้ำจิตใต้สำนึก ให้เป็นจิตใต้สำนึกที่ทรงพลัง ฉันเป็นที่รัก ฉันมีสุขภาพที่แข็งแรง และมีความคงทนในทุกสภาวะ ฉันมีความมากมายเหลือเฟือ ฉันมีความกล้าหาญและมีความเชื่อมั่น ฉันแข็งแรง ฉันมีสุขภาพที่ดี ฉันมีความสุขและความสนุกสนาน ฉันโฟกัสในสิ่งที่ฉันต้องทำในทุกๆวัน ฉันเป็นคนสงบเยือกเย็น ฉันมีความมากมายเหลือเฟือ และมีความสำเร็จในทุกๆด้าน ฉันมีความมั่งคั่งมั่นคง ฉันเป็นคนที่ใจดีและเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ฉันเชื่อในการเดินทางของชีวิต ฉันสำนึกรู้คุณและมีความซาบซึ้งต่อชีวิต ฉันสามารถควบคุมความคิดของฉันและอารมณ์ของฉัน ฉันปลอดภัย ฉันมีอิสระเสรี ฉันมีสันติภาพอยู่ในจิตใจ และมีความสงบเยือกเย็น ฉันมีความสำเร็จในชีวิตของฉัน ฉันสำนึกรู้คุณในทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันมี ฉันเตรียมพร้อมเปิดแขนรับ และรับทุกสิ่งที่ดีๆ จากทุกแหล่งรายได้ ความสำเร็จ สุขภาพ ความรื่นรมย์ ทั้งทางด้านกาย ใจ และจิตวิญญาณ ความรัก รวมทั้งสัมพันธภาพในทุกๆด้าน ฉันเป็นที่รัก ฉันมีสุขภาพที่แข็งแรง และมีความคงทนในทุกสภาวะ ฉันมีความมากมายเหลือเฟือ ฉันมีความกล้าหาญและมีความเชื่อมั่น ฉันแข็งแรง ฉันมีสุขภาพที่ดี ฉันมีความสุขและความสนุกสนาน ฉันโฟกัสในสิ่งที่ฉันต้องทำในทุกๆวัน ฉันเป็นคนสงบเยือกเย็น ฉันมีความมากมายเหลือเฟือ และมีความสำเร็จในทุกๆด้าน ฉันมีความมั่งคั่งมั่นคง ฉันเป็นคนที่ใจดี และเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ฉันเชื่อในการเดินทางของชีวิต ฉันสำนึกรู้คุณ และมีความซาบซึ้งต่อชีวิต ฉันสามารถควบคุมความคิดของฉันและอารมณ์ของฉัน ฉันปลอดภัย ฉันมีอิสระเสรี ฉันมีสันติภาพอยู่ในจิตใจ และมีความสงบเยือกเย็น ฉันมีความสำเร็จในชีวิตของฉัน ฉันสำนึกรู้คุณในทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันมี ฉันเตรียมพร้อมเปิดแขนรับ และรับทุกสิ่งที่ดีๆ จากทุกแหล่งรายได้ ความสำเร็จ สุขภาพ ความรื่นรมย์ ทั้งทางด้านกาย ใจ และจิตวิญญาณ ความรัก รวมทั้งสัมพันธภาพในทุกๆด้าน ฉันเป็นที่รัก ฉันมีสุขภาพที่แข็งแรง และมีความคงทนในทุกสภาวะ ฉันมีความมากมายเหลือเฟือ ฉันมีความกล้าหาญและมีความเชื่อมั่น ฉันแข็งแรง ฉันมีสุขภาพที่ดี ฉันมีความสุขและความสนุกสนาน ฉันโฟกัสในสิ่งที่ฉันต้องทำในทุกๆวัน ฉันเป็นคนสงบเยือกเย็น ฉันมีความมากมายเหลือเฟือ และมีความสำเร็จในทุกๆด้าน ฉันมีความมั่งคั่งมั่นคง ฉันเป็นคนที่ใจดี และเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ฉันเชื่อในการเดินทางของชีวิต ฉันสำนึกรู้คุณ และมีความซาบซึ้งต่อชีวิต ฉันสามารถควบคุมความคิดของฉันและอารมณ์ของฉัน ฉันปลอดภัย ฉันมีอิสระเสรี ฉันมีสันติภาพอยู่ในจิตใจ และมีความสงบเยือกเย็น ฉันมีความสำเร็จในชีวิตของฉัน ฉันสำนึกรู้คุณในทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันมี ฉันเตรียมพร้อมเปิดแขนรับ และรับทุกสิ่งที่ดีๆ จากทุกแหล่งรายได้ ความสำเร็จ สุขภาพ ความรื่นรมย์ ทั้งทางด้านกาย ใจ และจิตวิญญาณ ความรัก รวมทั้งสัมพันธภาพในทุกๆด้านขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอให้ทุกท่านมีพลังที่สูงตลอดเวลา จากนิกกี้ Powerful Mind